สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักนะครับผมมาพอกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมาพอกันสี่โมงแลงนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมจัดให้พี่น้องอีกนะครับตามคำขอขอมาดูกระดูนะครับผมขออภัยก่อนอื่นขออภัยพี่น้องผู้ที่บ่มักกินของดิบนะครับผมเนาะจังใดก็ได้มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตให้ผ่านได้นะครับผมอ่าผมก็กินยาทุกสามเดือนอยู่นะครับเพราะว่าผมกินดูอีหลีมื้อนี้มี นี่เลยครับเนื้อเสือฮ้องไห้ครับสิลองซิมเบิ่งเขาเจ้าว่ามันหยาบเด้ว่าซั่นว่ามันเป็นอันนี้มันแต่ว่าผมอยากลองผมก็เลยเออแบ่งให้ผมลองแหน่ครับมันซั่นดอกกับเนื้อครับ เนื้อตอนนี้เบิ่งสดๆเลยนะครับเพิ่นบอกว่ามาใหม่สดๆเลยนะครับพี่น้อง พร้อมกับตับมีเท่านี้แหละครับมีตับแล้วก็มีเอ่อคันแท่หน้ามีสามสิบกีบแน่นะครับพี่น้องเนาะอ่ะ มาบาดที่นี่ ผมสิซิม เอ่อ อันนี้ก่อนครับ ซิมเสือฮ้องไห้มันเป็นจั่งใดมันบ่ติดกันกับเนื้อปานใดเนาะพี่น้องเนาะ สองตอนนี้นะครับ แจ่ว คักขนาด เบ้ยพี่น้อง มันก็เป็นตัวมันมันแม่นบ่ อืม ธรรมดาครับ ก็เป็นมันธรรมดาสำหรับผม สามสิบกีบ มีดเขาดีดี เข้ากันหนึ่งฮ้อนๆครับ ผมนี่กินหยังต้องมีเข่าอะนะ อืมฮ้อนๆเลย ตับ ตับตอนใหญ่ๆเลยครับพี่น้องตับสดๆครับ อยากนำบ่ นี่ เล่นกล้อง โอ้โห ผักอีเลิศก็มี กัดพริกหน่วยตาม คัก นี่แหละเนาะพี่น้องของสดมันแสบเนาะ สะระแหน่ หาลายตอนเนื้อก่อนครับ เนื้อแดงๆสวยๆงามๆ นี่ครับพี่น้อง เนื้อตอนใหญ่ๆเลย คลิปที่ไปกินอยู่อั่น ทุ่งนา พี่น้องว่า <laughs> อันมันไก่โพดคือผมอยากเน้นบรรยากาศ ผมอยากให้เบิ่งภูเขา ปกติ จุเนี่ยเขาเจ้าสิกิน เอ่อเป็นพวกกับแกล้มกับหยัง แต่ว่าผมนี่จัดกับข้าว อืม ลืมบักพริก สั่งมา ครึ่งโลครับ โลหนึ่งกินบ่เบิด อืม แซ่บ แจ่วกะคักคักพี่น้อง เต็มเลย แจ่วขี้งัว ล้วนๆ มีดีมีดีผสมนิดหน่อย <laughs> แจ่วขี้งัว นี่เอา จังเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ไปถึกมือ ถึกช่วง ได้ของสดๆ แซ่บ ทั้งหอม หอมหินหินขึ้นดัง ตอนบักใหญ่พุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นตอนน้อยๆเด้ครับ อื้อหือ ข้าวก็ร้อนๆ จักสิวางไว้ใด สุดยอดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ อืม ขออภัยเด้อบ่แม่นห่าหยังครับ ข้าวฮ้อน ปะโถ อืม กัดบักพริกก่อน พริกหนึ่งคำ ตามด้วยเนื้องัว ตอนใหญ่ๆ อืม เสือฮ้องไห้ กินได้สองตอน คันมันมีติดเนื้อ นำแน่นี่ สิไคอยู่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันบ่มีติดติดเนื้อมาแบบว่าอันหลายๆตรงนี้นะ ก็สิพอได้เอา โดนๆผมจั่ง ได้ซิมเพิ่นว่ามันคักแท้เสือฮ้องไห้ซั้นเดะ ก็เลยซิมลองเบิ่งมื้อนี้ว่ามันเป็นจั่งใด ก็แล้วแต่ผู้มักดอกเนาะพี่น้องเนาะของมื้อนี้ แล้วแต่คนมักบางคนก็มักเนื้อเสือฮ้องไห้ ฮ้อนครับขออนุญาต เมนูนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้องเนาะ เฮา มักไผมักมันเด้อครับเด้อนะครับ พี่น้องผู้ใดบ่กิน ผมก็ต้อง ขออภัย หลายๆนะครับ เห็นบ่ จักครึ่งโล ยังบ่เบิดครับ มันกินผู้เดียวเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับมื้อนี้อิ่มหนำสำราญอิ่มเรียบร้อย นะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ